วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งดับ เดือนหนึ่งหมดวันนี้นะต่อไปนี่ก็เป็นเดือนสองละ ผมเองได้ ออกจากวัดมา หลายวัน ไปพักที่ นิคมคำสร้อยสองคืน และได้กลับมาที่นี่ วันนี้เป็นวันอุโบสถ ก็ได้ลงอุโบสถแต่เช้ามืดวันนี้ ก็มาเห็นหมู่พวกเพื่อนทุกองค์ แต่ที่ยังไงก็ตามนะถือว่าวัดถ้ำกองเพลเนี่ยเป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา พวกเรา ต้องรักษากฎกติกากฎระเบียบและก็พร้อมกัน ผมเองอยากจะให้หมู่พวกเพื่อน <coughs> รักษา <coughs> อยู่ที่นี่นะเพราะว่าเป็นที่สัปปายะ อย่างมาก เหมาะแก่การ ภาวนา เหมาะแก่การบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญา วัดเล็กวัดน้อยที่เป็นพวกเราอยู่นะ ควรจะละทิ้งไว้ก่อนเพราะยังไม่ได้ทำอะไร ควรจะรักษาจุดใหญ่นี้ไว้นะ ควรจะรักษาจุดไว้ใหญ่ไว้เราต้องดู ว่าอันไหนควร จะรักษาอันไหนควรจะปล่อยวางไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าจะทำทำอะไรตามใจชอบ ก็ได้อยู่ก็ดีแต่ว่า เราควรจะรักษาจุดนี้ไว้นะ แต่ที่ยังไงก็ตาม ผมเองในฐานะที่เป็น หัวหน้าเป็นผู้ดูแล ผมก็ยังมองมองดูเดี๋ยวก็คงจะเอา หาพระที่พระที่พระที่บวช เข้ามาแล้วก็ผู้ได้ตั้งใจอาจจะมาปลูกฝังไว้ที่นี่ ช่วยๆกันดูแลนะ อย่างน้อยก็พระอย่างน้อยสัก เก้าองค์สิบองค์ถ้าสามสี่ห้าหกองค์จะน้อยไปสักหน่อยผมว่านะ ระดับองค์ไหนที่ยังไม่เป็นวัดเป็นวากัน เอามาให้มาช่วยๆกันมาดู ดูวัด ทำกองเพลแห่งนี้ ให้ยึดแนว เพราะว่าเป็นวัดของ ต้นตระกูล ไม่ควรจะให้ ล่อยหลอหลอมแหลม ควรจะให้เป็นจิตจาลักษณะ และกับพวกเราทุกองค์อยู่ด้วยกัน ก็ให้รักษากฎระเบียบ อย่าไปออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปหลงโลกหลงทาง อย่าไปหลงโลกหลงสงสาร เเหมือนกับเกลือรักษาความเค็มชั้นใด ศีลและวินัยของพวกเราก็ให้รักษากฎกติกาให้เข้มงวดกวดขัน สำรวมกายวาจาใจของตนเองถึงจะยกย่องสรรเสริญนินทาอย่างไงก็ตาม เราให้คงที่ ให้ให้ยึดมั่นในหลักพระธรรมวินัย จากนั้นก็เรื่องจิตภาวนา จิตภาวนานะสำคัญ ถ้าว่าละเหลือง หลงเหลง หลงไหล ไม่ยึดมั่นในจิตภาวนาแล้ว เคว้งคว้างนะ เออมันจะมุ่งหวังไปทางโลกเสียมากกว่า ถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นในจิตภาวนาพยายามทำจิตใจให้สงบหรือว่าจิตใจเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นไตรลักษณ์เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของโลกวัฏสงสาร พิจารณาเมื่อไรก็เบื่อ เห็นตามความเป็นจริงเมื่อนั้น อันไหนคือความสุขอันไหนคือความจีรัง อันไหนคือ สาระประโยชน์ของโลกมีไหมถ้าเรามองดูแล้ว ทุกอย่างมีแต่ อยู่ในกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นเพราะนั้นเมื่อเรามองดูอย่างนั้นแล้วนะ เราจะไม่หลงโลกหลงทางนะ เออจะไม่หลงตัวเองอีกต่างหาก เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา อยู่ในสถานที่ใดที่มันสัปปายะผมว่าตรงนี้สัปปายะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องหนักหนาสักหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นลักษณะนักเป็นแหล่งท่องเที่ยวเสียมากกว่าแต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ยังมีที่หลบที่หลีกอยู่ เราก็พยายาม <coughs> กันสถานที่ของตนเองไว้ ถ้าว่าตรงไหนจะให้เขาไปหรือไม่ให้เขาไปก็ควรจะ มีผ้าหรือมีสแลนมีอะไรกันกันเอาไว้ เพื่อไม่ให้คน เที่ยวทะเลถลาย ไปมั่วไปหมด ต้องเราเป็นเจ้าของของถิ่น เราก็ต้องมีกฎมีกติกาตรงไหนควรไปตรงไหนไม่ควรไป เราก็ควรกันๆเอาไว้เหมือนกันนั่นแหละ เป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนา ไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยให้เขาไปหมดทุกแห่งทุกหนก็ไม่ได้ วันนี้เป็นสำนักปฏิบัติ เราต้อง <coughs> รักษา พอตกตอนเย็นมาก็ใส่กุญจงกุญแจปิดประตูประตูเอาไว้ ถ้ามันนั่นก็สว่างให้มันสว่างซะก่อน เป็นวันใหม่ซะก่อนไปบิณฑบาตยังค่อยเปิดทีเดียวเลย พวกเราต้องรักษากฎกติกานะกฎระเบียบ ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วว่าเขาไม่ให้ปูปรับ แต่ที่ยังไงก็ตาม ถ้ามันอันไหนมันเกี่ยวกับชาวบ้านเขา เราก็ต้องเอาผู้ใหญ่ เอาผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ทรงคุณวุฒิมาปรึกษากันก่อน ควรจะทำยังไง แล้วก็ยังค่อยทำไปไม่ใช่ทำโดยพละการ เพราะเราอยู่กับชาวบ้านเขา เราจะไปให้ทะเลาะกับ เป็นพิษเป็นภัยต่อกันก็ไม่ดี แต่จะไม่ให้ชาวบ้าน ไม่มีกฎไม่มีระเบียบ เออเชื่อเลยก็ไม่ดีวัดก็คือวัดบ้านก็คือบ้าน จะให้บ้าน จะให้วัดเหมือนบ้านก็ไม่ได้จะให้บ้านเหมือนวัดก็ไม่ได้มันอยู่กฎคนละกฎคนละระเบียบกัน สรุปแล้วก็วัดก็เคารพ เคารพกติกาของบ้าน บ้านก็คงจะเคารพกติกาของวัด พระก็เคารพกติกาของโยมโยมก็เคารพกติกาของพระ มันจึงจะอยู่ด้วยกันได้ต่างคนก็ต่างกฎต่างคนก็ต่างมีระเบียบ เพราะนั้นถ้าว่าพวกเราไม่อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ เลอะเลอะเทอะเทอะเลอะเลอะเลือนเลือน เละเทะเทะเทะไปหมด จะเป็นพระเป็นโยมที่ดีได้อย่างไรโดยมาก พระที่ดีก็ต้องมีกฎมีระเบียบนั่นแหละ มีวินัย อยู่ในศีลายจารวัตร แต่ก็ไม่ให้ ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่คนจนหัวล้างข้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นต้องรู้จักหลบรู้จักหลีก รู้จักทางหนีทีไล่รู้จักวิธีการ วิธีการพูดวิธีการดำเนินชีวิตหรือวิธีการปฏิบัติ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอยู่ในสถานที่ใดให้รอบคอบ อย่างวัดนาคำน้อยของผมก็เหมือนกันสมัยผมเข้าไปใหม่ๆชาวบ้านเขาก็ผ่านกลางวัดไป ผมไปเห็นโอ้ยไม่ได้ละนี่นิพนธ์ท่านสดให้คนผ่านวัดได้ยังไง บางที ไปล่าสัตว์ ไปยิงเก้งยิงกวางได้ภูก้อนมา หาบมาเป็นเนื้อแดงเถือก ถ้าคู่คน มาอยู่ในวัด ต่างคนต่างถิ่นต่างแดนมามาเห็นแล้ว เขาจะมีความรู้สึกยังไงในการเห็นการกระทำของชาวบ้านอย่างนี้ เหมือนกับพระเหมือนกับพระของเราเนี่ย รู้เห็นเป็นใจ ในการกระทำของ ญาติโยมดูไม่ดีนะ บางทีก็มีหงมีแหมีสะดุ้งสะดุ้ง หาอยู่หากินผ่านเข้ามา ได้ยังไงไม่ได้นะ <coughs> ปิดซะ ผมก็เลยปิดทางบ้านห้วยเวียงงาม แต่ข่าวนั้นเป็นที่พอใจไหมเขาก็ไม่ไม่พอใจเท่าไหร่นะ แต่เราก็ต้องชี้แจงให้เขาฟังมันดูไม่ดีนะไปหาทางอื่นหลีกทางอื่นตรงนี้ทางนี้ เพิ่งมาทำใหม่ เขาไม่มีทางไปเขาก่อนนะ พอเห็นสะพานที่เราพาดสะพานสะพานกับสะพานไม้แต่สมัยนั้นนะ แต่ที่ยังไงก็ตามเรารีบ ทำความเข้าใจตั้งแต่ทีแรกจะดีกว่า ในเมื่อมัน พอแรงแล้วยังมาทำความเข้าใจนะนั้น หัวล้างคางแตกแล้วทีนี้พอมันเคยชินมาแล้วแต่ที่ยังไงก็ตาม เราก็ต้องหาทางให้เขาใหม่ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเออเอาเถอะ เมื่อเมื่อเมื่อทางเขาไม่สะดวก เราจะมีช่องทางไหมทำทางให้เขาใหม่ เพื่อให้เขาไม่ให้เขาผ่านกลางวัดเราจากนั้นเราก็ค่อยปิด ทำรั้วจะให้มิดชิด เป็นเอกเทศเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องช่วยกันคิดเหมือนกันนั่นแหละ เพราะนั้นขอให้พวก เรานั่นแหละ ดูดูแต่ถึงยังไงก็ตามผมก็ไม่ให้รีบให้เร่งหรอกแต่คอยช่วยสังเกตสังเกต ให้ปรึกษากัน กับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้าน เพราะว่าวัดคือวัด ไม่ใช่บ้าน บ้านก็คือบ้านไม่ใช่วัด กฎกติกาของวัดกฎกติกาของบ้านก็คือคนละแนวกัน แต่ถึงยังไงก็ให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติภาวนาสรุปแล้ว <coughs> ด้านวัตถุเราก็มีอะไรก็ทำทำไปเท่าที่จะทำได้ ก็เดี๋ยวนี้ก็พอมาขนาดนี้ผมก็เป็นที่พอใจแล้วล่ะ รู้สึกว่า ก็เข้าลูกเข้าลอยพอสมควรแล้วล่ะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ค่อยเป็นค่อยไปไปเลย ค่อยเดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่องด้านวัตถุนะ แต่คิดว่าคงจะ ไม่เหลือ ที่พวกเราจะต้องช่วยกันคิด ปรับปรุงตัวนั้นปรับปรุงตัวนี้ที่มันชำรุดทรุดโทรมนะ แต่ที่ยังไงก็ตามของเก่า ผมเองก็ไม่อยากจะให้ละทิ้งนะ ถ้าเป็นไปได้พอที่จะซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซม หาช่างมาซ่อมซะเพราะว่าการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันยาก เสียเวลาเสียเงินเสียพื้นที่อีกต่างหาก ถ้าว่าเป็นไปได้เราซ่อมมาเพื่ออะไรใช้ประโยชน์ไหม ถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เอาลื้อก็ลื้อเก็บเก็บซะเก็บของให้เรียบร้อย หรือว่าโกดังไหนควรจะเป็นที่เก็บของ ก็ควรจะมีโกดังเก็บ สิ่งของ เป็นวัดเก่ามันก็ต้องมีเหมือนกันนะ แต่ที่ยังไงก็ให้ช่วยๆกันดู มันก็หนักแน่ละ วัดเก่า มาดูแลวัดเก่าสมภารวัดเก่านะ ไม่ใช่ของหนักไม่ใช่ของเบาล่ะหนักนะ ถ้าเราไม่ซ่อมเลย คนทั้งหลายก็จะมองว่าเราไม่ใส่ใจ ถ้าเราจะซ่อมทุกอย่างเลย ซ่อมเสร็จแล้วใครจะเป็นคนดูแลใครจะเป็นคนอยู่ ซ่อมแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้อีกเสียของอีกท่านนี่ เเพราะนั้นมัน คิดได้หลายๆแนวเหมือนกันนะเรื่องวัดเก่าแต่ที่ยังไงก็ตามนะ จะปล่อยปล่อยปละละทิ้งมากก็ไม่ได้ จะทำหมดทุกอย่างก็ไม่ได้เราก็ต้องเลือกทำนั่นแหละ สรุปแล้วคือคือไม่ให้ต้องไม่ต้องหนักใจนะ ไม่ต้องหนักใจทำไปเรื่อย นะตัวไหนพอจะทำได้ก็ทำตัวไหนทำไม่ได้ก็ เอาไว้ก่อนนะ ด้านวัตถุมันเป็นอย่างนั้นแหละ ขนาดผมสร้าง เจดีย์ของหลวงตาเนี่ยผมก็ยัง ใส่ใจ ใส่ใจดูแลแต่ก็ไม่ถึงกับหนักใจ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะเป็นไปก็ต้องเป็นไป แต่ว่าการใส่ใจ เพื่อทำเพื่อ เพื่อจะให้เจดีย์หลวงตาแล้วเสร็จเพื่อเชิดชูบูชาพระคุณของหลวงตา อันนั้นเต็มใจแต่ว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ย จะหนักใจไหมก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกันนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกองค์นะ อย่างที่ผมพูดนั่นนะ สรุปแล้วก็คือ อย่าไปหนักใจทางด้านวัตถุให้หนักใจกับ การชำระกิเลสภายในใจให้อันนั้นควรจะหนักใจ ข้าพเจ้าได้เป็นพระอริยะบุคคลและยัง ถ้าว่ายังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคลพระโสดาสกทาคานาคาอันนั้นควรจะหนักใจนะ การนอกจากนั้นแล้วไม่ควรจะหนักใจหรอก อะไรจะเกิดจะเกิดมันก็อะไรจะมีมันก็มี ถึงจะสร้างขนาดไหนทำขนาดไหนหรูหราโออาขนาดไหนก็ มันอยู่ในกฎอนิจจัง ของไปเที่ยงเหมือนเก่านะอีกจะหนึ่งก็พังทลายอีกเหมือนกันโลกนั้นเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่เกิด ถ้ำกลองเพลสมัยก่อน ก่อนที่หลวงปู่ขาวจะมาอยู่มันก็คงจะเป็น <laughs> เขาคงจะสร้าง พอสมควรอยู่สมัยเหมือนกันนะ แต่พอหลวงปู่มาอยู่หลวงปู่ก็สร้างเห็นไหมครับพังมารอบหนึ่งแล้วหลังคาถ้ำ ก็ทำมาอีกรอบหนึ่ง ก็เพิ่งซ่อมเสร็จใหม่ ต่อไปก็ ก็คงจะเป็นหลังอื่นหลังใหม่อีกต่อไปนะโลกนั้นเป็นอยู่อย่างนี้นะตั้งแต่เรายังไม่เกิด ด้านวัตถุ คนโบราณเขา ประเทศอินเดียเขานะ ถ้ำอสันตาเขาก็คิดว่าจะให้มันถาวรนะ สร้างในถ้ำไว้เลยเจาะหินเลย ให้มันถาวรที่สุด มันก็ถาวรจริงอยู่แต่ถึงอย่างคือยังไงมันก็ยังชำรุดทรุดโทรมตามกาลสมัยของมันอีกเหมือนกันนะ ก็ผู้ทำลายผู้คิดทำลายผู้ทุกอยากจะทุบทิ้งก็มี ผู้จะรักษาก็มี มันก็เป็นยุคเป็นสมัยนะเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง รู้เท่ารู้ทันในโลกเนี่ยตั้งแต่เรายังไม่เกิดมันเป็นอยู่ แล้วก็คงจะเป็นไปอีกอย่าง อย่างนี้อีกนะ เพราะนั้นให้เรา คิดไว้อ่านโลกอ่านให้ออกอ่านให้ทะลุสรุปแล้ว ไม่ต้องหนักใจทางด้านวัตถุหนักใจก็หนักใจ เราจะทำยังไงจึงจิตใจของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสอันนั้นนะควรจะหนักใจนะ ถ้างั้นก็มีแต่นั้นนะเนาะสวดท้ายปฏิโมกข์
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา